มาแล้วค่ะ รถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาใช้งานอยู่นะคะ ตอบโจทย์ได้เลย ได้รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Sienta นั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้ประตูสไลด์ด้วยนะคะ หายากแล้วนะประตูสไลด์นะคะ นอกจากฟีดก็จะมี Sienta เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปเลยปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สภาพสวยๆ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟหน้านะคะก็จะมี Daytime Running เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สีบางเดิมโรงงาน สีนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาง่ายแล้วก็สภาพกริบเลยนะคะ สีสันเต็มนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเงานะคะ พร้อมยางโยโกฮาม่านะคะ ดอกยางพร้อมใช้งาน ซุ้มล้อได้เดิม นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ ซุ้มล้อได้เดิมสภาพใหม่กริบเลยนะคะ สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ใครที่กำลังหาใช้งานอยู่ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อย มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ สามารถพับและปรับไฟฟ้าได้นะ นี่กุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูรายละเอียดภายในนะคะ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่ากว้างนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นภายในดำสะอาดสะอ้านเลยนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะ แผงประตูได้เดิมนะคะ ตะเข็บต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน นี่ภายในสวยกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ ตัวซอกได้เดิมเช่นเดียวกัน นี่ให้ดูรายละเอียดตัวซอกนะคะ ซอกได้เดิม นี่ซอกเดิมปั๊มต่างๆ น็อตไม่มีขยับไม่มีไขนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ใครที่หารถครอบครัวคุ้มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เปิดปิดประตูข้างได้นะคะ จากภายในได้เลยนะคะ เป็นประตูไฟฟ้า ตัวพวงมาลัยนะคะ สามก้าน มัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันด้วยเนาะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คอนโซลสวยๆ แล้วก็ตัวจอได้จอ Toyota เดิมโรงงานนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สำหรับคันนี้ใช้งานได้ปกตินะ นี่เป็นของ Toyota เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกล้องนะคะ นี่จุดเด่นเลย กล้องนะคะ กล้องถอยหลังชัดแจ๋ว แล้วก็คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ อ่ะ นี่ให้ดูเลยนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ได้เห็นมุมกว้าง เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็อันตัวนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้านะคะ นี่ก็จะได้เห็นมุมกว้างเช่นเดียวกัน เอาไว้แบบจอดกะระยะได้ดีมากๆนะคะ สะดวกสบายได้เห็นรอบๆเลยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นออโต้นะคะ ตัวแอร์จะเป็นออโต้เลย สภาพสวยพร้อมใช้ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ นี่ มีเอ่อเล่น manual ได้นะคะ เป็น Tiptronic นะ บวกลบได้นะคะ ภายในได้เบาะหนังนะคะ มีปั๊มคำว่าเซียนต้าด้วยนะคะ ตัวเบาะได้เบาะหนังเดิมโรงงานเลย มีที่เท้าแขนฝั่งคนขับ นี่ เบาะหนังดำเดินด้ายส้มนะคะ สภาพเบาะใหม่กิ๊บเลยนะ ตึงเปี้ยนะคะ ใช้งานยาวๆนะคะ แล้วก็มีจอตรงกลางด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหลัง เพดานสวยนะคะ ได้เดิม นี่พร้อมใช้นะคะ ใครที่แบบมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ตอบโจทย์เลยนะ ประตูเป็นประตูเอ่อไฟฟ้าแบบสไลด์นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ประตูไฟฟ้าแบบสไลด์นะคะ สะดวกสบายขึ้นลงสะดวกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเปิดแล้วจะไปกระแทกกับรถข้างๆนะคะ ตัวนี้เสาได้เดิมนะ สติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบ นี่ให้ดูรายละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้อาจจะแบบออปชันและรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำต้องขออภัยนะ ถ้าอ่าไม่ได้แบบบอกจนหมดนะคะ นี่สามารถมาดูรถมาลองชมลองขับได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะ นี่ให้ดูรายละเอียดความเดิม รางสไลด์นะคะ ได้เดิมเช่นเดียวกันนะ น็อตไม่ขยับ นี่สติกเกอร์ต่างๆ เม็ดอาร์คด้านในนะคะ รถเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ แล้วก็มีที่เท้าแขนด้านหลังด้วยนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านเลย พร้อมใช้ ได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะพับได้นะคะ นี่พับมือเดียวได้เลยนะ พับแบบสามสเต็ปได้เลยนะคะ พับมือเดียวได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ มีจอพร้อมเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าเลย นี่ ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ สามารถเชื่อมต่อจากจอด้านหน้าดูการ์ตูนการ์ตูนได้หมดเลยนะคะ นี่ภายในกว้าง เบาะหนังดำนะคะ เบาะหนังก็ดูแลทำความสะอาดง่าย นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ รถสวยเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง นี่ พร้อมใช้งานนะคะ สวยเลยนะ เซียนต้านะคะ ใครที่หารถครอบครัว เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตอบโจทย์เลยนะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อม เปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ นี่ด้านท้าย เบาะแถวหลังก็สามารถพับได้นะคะ เบาะแถวหลังสามารถพับได้นะ แต่อันนี้น้ำขออภัยที่อาจจะไม่ได้พับให้ดู นี่พื้นพรมก็สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวให้ดูความเดิมด้านท้ายกัน เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบตะเข็บสวย ไม่มีไร้สีสาดสี น็อตไม่ขยับ ก็พาดูกันแบบทุกซอกทุกมุม พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก นะ นี่เบาะพับได้นะคะ แล้วก็สามารถพับขึ้นด้านข้างได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางสิ่งของสัมภาระได้เยอะเลย นี่เลยนะคะ ประตูสไลด์สองข้างนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจอดชิดคนอื่นแล้วแบบจะเปิดไปโดนนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ นี่ด้านล่าง ด้านล่างสวยเลยนะ ช่วงล่างสวยเลยนะคะ มาร์คสีโช้คต่างๆ ช่วงล่างสวยเลย รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เบนซินล้วนนะ ไม่เคยติดแก๊สรับประกันนะคะ นี่รายละเอียดดีนะ คันนี้ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ คุ้มๆเลย รถครอบครัวประตูสไลด์นะคะ เป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ดูอีกด้านหนึ่ง เม็ดอาร์คนะคะ ก็เดิมๆ ซอกเดิมตะเข็บเดิม ก็ดูให้ดูทุกรายละเอียดของตัวรถกันเลย เพื่อความมั่นใจนะคะ ก็สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นได้นะ น้ำแนะนำว่าเบื้องต้น น้ำอยากให้พี่ๆได้มาเห็นรถตัวจริง มาลองชมลองขับให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจเดิมโรงงานมอกต่างๆ ก็อยู่ครบ เสาได้เดิม สติกเกอร์อยู่ครบ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ขนาดขนาดของตัวถังก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะคะ กำลังพอดีเลยนะคะ ขับง่ายๆสบายๆนะ ภาษีหกแปดไม่ขาด สภาพดีเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำพาดูห้องเครื่องนะคะ นี่ห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะคะ ดูอันนะคะ วี วี ที ไอ นะคะ นี่ เครื่องสีเงินเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าน็อตไม่มีขยับไม่มีไขคานได้เดิม นี่ไม่มีรอยการตัดต่อหรือว่าชนนะคะ ไม่มีรอยคดงอ ไม่มีการไร้สีสาดสีนะ ดูน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลย สภาพเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ อันนี้น้ำก็สตาร์ทรถด้วยนะคะ เครื่องเงียบกิ๊บเลย เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะคะ ดูปั๊มด้านในต่างๆ อันนี้คือแบบชัดเจนนะ น้ำพยายามซูมให้ได้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมเลย น็อตนะคะ ฝาหน้าไม่มีขยับไม่มีไขนะ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะคะ อันนี้ที่น้ำต้องบอกก่อนนะ ที่น้ำพาชมทุกซอกทุกมุม แล้วก็พยายามซูมให้ดูทุกจุดนะคะ เพราะว่าเผื่อท่านไหนที่แบบยังดูรถไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะได้ดูคลิปก็จะได้ดูเป็นด้วยนะคะ นี่ก็จะได้เห็นทุกรายละเอียดของตัวรถด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะคะ เม็ดอาร์คด้านในนะเนี่ยอยู่ครบเลยเครื่องยนต์สมบูรณ์รถไม่เคยติดแก๊สดูนี่ดูด้านในนะ ไม่มีการเคาะพ่นสีเลยนะคะ ไม่มีไร้สาดสี เพราะว่ารถมันได้เดิมไม่มีโดนนะคะ นี่เลย ได้ไปอย่างที่บอกคุ้มต่อการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ การดาวน์ขึ้นอยู่กับอาชีพ แล้วก็เครดิตผู้เช่าซื้อเป็นหลักเลยนะคะ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้นะคะ สวัสดีค่ะ